ป๊าดพี่น้อง เจอเห็ดหลงฤดูแล้ว โอ้ งามค่ะกำลังอ่อนๆเนาะนี่ เห็ดนางฟ้า เห็ดนางฟ้า อืม อืม ป๊าด พี่น้องเอ้ย เบิ่งเด้อ ไม่คิดว่าสิเจอนางเนาะ นางฟ้านางสวรรค์จะเป็นโอ้ยตายคัก เก็บเก็บเก็บเดี๋ยวเห็บสิกัดหน้านี่มันยังหน้าเห็บ เห็ดหน้านี่ต้องรีบเก็บเด้อพี่น้องเดี๋ยวบักเห็บมันกัดบักเห็บปลาแหม โอ้โหตาย เนี่ยอืม มันมีเห็บมานำบ่ล่ะนี่ ข้างทางค่ะพี่น้อง เดี๋ยวจะไปเบิ่ง โอ้กำลังสุกพอดีเลย เต็มกระตาพอดี <laughs> โอ้ อืม กุญแจรถไปใส่ละ เจอเห็ดหน้าแตกเลยพี่น้อง เห็ดหน้าแตกออกแล้วนะจ๊ะนี่นี่เห็นไหม เนี่ย มีทั้งเห็ดนางฟ้าทั้งเห็ดหน้าแตก ออกแล้ว ออกเห็ดอื่นมันต้องออกเนาะพี่น้องเนาะเห็นมั้ย เนี่ยแกงแซ่บนี่ หน้าแตกเนาะ เจอขาอยู่แห่นหนึ่งดอกเนาะพี่น้อง ขาอยู่แห่นออกแล้ว ขาอยู่แห่น หนึ่งดอก นี่นี่อีกดอกหนึ่งพี่น้อง โอ้ยจะเป็นเนาะ อืมตอนได้สองดอก อ่ะบ่บ่งามปานใดเนาะพี่น้อง อืมเห็ดเผิ่งหวานนะ อ่ะเจออีกแล้ว ดอกที่สามอันนี้ค่ะยูแฮนนะจ๊ะ ค่ะยูแฮนยังไม่สวยเท่าไหร่ แต่ก็ออกแล้วเนาะ ได้สามดอก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหาบางอีกเพื่อสิเจอเบิ่งมันตายแดด กุญแจรถกับข้าไปอยู่ในรถ อืม